สวัสดีครับ ผมบิ๊ก pongrapee พบกันอีกครั้งในช่องอนุบาลคริปโตนะครับสำหรับวันนี้ผมอยากจะมาเล่าเรื่องพื้นฐานสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในตลาดคริปโต หลายคนอาจจะรู้แล้ว แต่หลายคนอาจจะยังสงสัยและยังไม่ได้คำตอบ นั่นก็คือราคาของเหรียญคริปโต ในแต่ละกระดานเทรดทำไมไม่เท่ากัน ผมขอตอบแบบสั้นๆก่อนเลยนะครับ ถ้าเท่ากันผมว่าเป็นเรื่องแปลก ราคาไม่เท่ากันนั่นแหละ ถูกต้องแล้ว เอาละทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ยิ่งฟังยิ่งงงใช่ไหมครับ ยิ่งคนที่มาจากการเทรดในตลาดหุ้นไทยด้วย ผมว่ายิ่งสงสัยเลย ทีนี้มาดูกันนะครับว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ผมขอเริ่มที่ภาพนี้ก่อนเลยนะครับ คือภาพของตลาดหลักทรัพย์ปกติของทุกประเทศ คนที่เป็นเจ้าของกระดานเทรดก็คือรัฐบาล เขามีกฎหมายมีผู้คุมกฎอย่างเข้มงวด ดังนั้นหลักทรัพย์ที่จะไป list ในกระดานก็มีเพียงตัวเดียวครับ ส่วนโบรกเกอร์ที่ลูกค้าไปเปิดบัญชี ก็มีหน้าที่ส่งคำสั่งซื้อส่งคำสั่งขายไปยังที่กระดานเทรดที่เดียว ดังนั้นเราก็จะเห็นหุ้นเดียวในราคาเดียวกันในทุกโบรกเกอร์ นี่คือกลไกของตลาดหลักทรัพย์ พูดง่ายๆก็คือกระดานเทรดมีเพียงกระดานเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยมีราคาเดียว ที่เหลือก็คือโบรกเกอร์ทั้งนั้น แต่ว่าในโลกของ crypto ต่างกันครับ มันเกิดจากโลกของ Decentralized ก่อน รัฐไม่เกี่ยว เริ่มต้นจาก Bitcoin ซึ่งสมัยยุคเริ่มต้นนั้นก็ไม่มีกระดานเทรดนะ มีแค่การโอนเหรียญไปมาแบบ พี ทู พี ก็คือคนหนึ่งโอนให้กับอีกคนหนึ่ง แต่หลังจากนั้นมันก็มีความต้องการที่จะแลกเปลี่ยนเหรียญให้คล่องตัวมากกว่านี้ ก็เลยมีคนสร้างกระดานเทรดขึ้นมา ซึ่งไม่ใช่รัฐนะครับ เป็นบุคคล และก็รัฐบาลตอนนั้นผมว่าเขาไม่ได้สนใจอะไรมากนัก แต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับ crypto ก็เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด แล้วก็เกิดกระดานเทรดที่เรียกว่า Exchange ขึ้นมามากมาย ดังนั้นโครงสร้างของกระดานเทรดมันไม่ได้มีกระดานเดียวแบบที่รัฐทำ กระดานเทรดเหล่านั้นก็เลยทำหน้าที่เป็นโบรกเกอร์ด้วย เป็นกระดานเทรดด้วยในตัวเอง ส่วนเหรียญที่ list ก็เป็นเหรียญเดียวกันทั้งหมด และแน่นอนที่สุดครับ สภาพคล่องในแต่ละกระดานก็มีแตกต่างกันไป ราคาที่เทรดก็เลยไม่เท่ากัน นี่แหละครับที่ไปที่มาของราคาที่ไม่เท่ากัน ทีนี้มันก็นำมาสู่คำถามที่ว่า ถ้าเหรียญในกระดานมีราคาไม่เท่ากัน แล้วคนก็จะไปซื้อกระดานเทรดที่มีราคาต่ำกว่าสิ หรือไม่ก็ไปซื้อจากราคาที่ต่ำแล้วไปขายที่ที่มีราคาสูงกว่า ครับ มีสิ่งนี้แน่นอน และสิ่งที่ทำนี้ภาษาทางการเงินเรียกว่า arbitrage และไอ้กลไกนี้เองมันจะทำให้ราคาทุกกระดานเทรดค่อยๆไหลเข้ามาใกล้ๆกัน ถึงแม้ว่าราคาจะไม่เท่ากันทีเดียว แต่ว่าราคาเหรียญในไทยเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีราคาแพงกว่ากระดานต่างประเทศอยู่ แต่ข้อดีของกระดานไทยคือเราสามารถใช้เงินบาทเข้าไปซื้อได้โดยตรง ส่วนกระดานต่างประเทศเราจะต้องซื้อ stable coin เพื่อไปทำคู่แพร์แล้วค่อยไปเทรด ซึ่งตรงนั้นมันจะมีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนของเงินบาทอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็พิจารณากันดูนะครับว่าเราจะเทรดกระดานไหน เพิ่มเติมอีกนิดนะครับ บางกระดานเทรดมันมีการทำตลาดโดยการตั้งโบรกเกอร์ด้วย ดังนั้นก็จะมีโบรกเกอร์ของกระดานเทรด crypto เข้ามาอยู่ในระบบด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ท้ายสุดนี้นะครับ ถ้าท่านคิดว่าคลิปแบบนี้เป็นประโยชน์ ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจสักนิด ส่วนใครอยากจะมาร่วมกลุ่มไลน์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้โลก crypto ไปด้วยกัน ก็ให้คลิกลิงก์จอยมาได้เลย ตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ